สวัสดีพี่น้อง มาเบิ่งแมวข่อย นอน สินอนแล้วอยู่เป็นชั้นๆเลย ชั้นๆอยู่เป็นชั้นๆเดี๋ยวไอ้ เหลืองอ้าวมานี่เนี่ย เอาอันนี้อันนี้โอ้โห ชันแมวชันแมวโอ้โห เอาละเด้อเอาละเด้อเออ เออไปไหนล่ะไอ้ส้มอ้ายนอนหวังนั้น พี่น้องมาลำล่ากับการแมวกับการแมวสันกับการนอนแมว ดู มื้อนี้ก็ส่งอยู่เป็นชั้นๆเถอะ เป็น layer ได้เหรอ อันนี้อ่ะอันนี้ขาวอันนี้ขาวพะบาน เอาลงไปใส่ละลงไปใส่ละ เบิ่งบ้านหกหกข่อยเลยบัด เอาสมเสม อ้าวเสมคุยดิครับปู่เสมปู่เสม อ่าส้ม จะนอนแล้วครับวางทีเลย จะนอนแล้วครับ เอ้ยแพนด้าเออแพนด้า โอ้โหแพนด้า เออ มาเบิ่งบ้านแมวชันๆเลยบัดนี้ เฮ็ดเป็นบ้านแมวแล้วทีเดียว เป็นไงส้ม โอ้ส้มนู้นสิไม่ใช่ส้มนี้สิอันนี้ปูสมเนี่ยเท่าแล้วนะ อะไรหนิงทำอะไรลูก อ่าอยากนอนเนอะได้เวลานอนตลอด เอา แต่ละมานี่เนี่ย ฉันแมวฉันแมว เฮ็ดหยัง แมวสงสัยอิหยังอยู่แก่นั่น สงสัยอิหยังเราเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะ อ๋อสงสัย สงสัยอิหยังนั่นนะตกใจตกใจ เอา เออ เท่า เท่าเท่า สมสมตระกูลสม ตระกูลสม จักรยานหน่อยอยู่ในเฮียน อ้าววางไง เป็นไงส้ม อืม ไปเลยส้มเอ้ยนอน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 แพนด้า แพนด้านอนเอาเบิ่งดู แมวข่อยแมวข่อยก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มนะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย อันนี้เข้าไม่ได้บ่ต้องเลยบ่ต้องพาลูกไปกดดัน เขาบ่ได้ เขาบ่ได้บ่ให้เขาบ้านพี่น้องบ่ให้เขาบ้านบ่อยู่ข้างนอกบ่ต้องเลย บ่ต้องกดดันบ่ต้องเลยบ่ต้องพาเขาไปกดดันต้องเปิดประตูเพิ่นสิเปิดประตู สิเปิดประตูเบิ่งเบิ่ง มีชาชีพที่เปิดประตู มีชาชีพแมวที่เปิดประตูอ่า หัวโจก อันนี้ พ่อบ้านตัวขาว แพนด้าขาวน่ะ หัวโจก สุมหัวกันเว้าอิหยังวุ้นน่ะนะ สุมหัวกันเว้าอิหยังวุ้นน่ะนะ อ้าปู่ส้มจะเข้าบ้านเดี๋ยวเดี๋ยว ปู่ส้มเข้าบ้านได้นอกนั้นเข้าบ่ได้ ขี้ดื้อแฮง ขี้ดื้อแฮงอยู่บ่ได้ดอกอยู่บ่ได้ เออเหลือสองตัวนี่เอาเบิ่งรวดเหลืองขาวว่าซั่นเอาเอาเข้ายังไงพ่อเข้ายังไงว่าซั่นมานี่เนี่ยหักพ่อหลายเนาะเงินหลายเข้าไงพ่อเข้าไงพ่อว่าซั่นอืมคือเนาะของไหนพ่อของไหนพ่ออ่าฮะเบิ่งเล่เยอะแมวเอาอ่ะแพนด้าแพนด้าอ่าแพนด้าตระกูลแพนด้า <laughs> อะไรอันนี้เนี่ยเออใครใครร้องเงี้ยวเงี้ยวอยู่ตรงไหนใครร้องเงี้ยวเงี้ยวโอ้เงี้ยวเงี้ยวเหรอเงี้ยวเงี้ยวเหรอเงี้ยวเงี้ยวเหรอเงี้ยวมาลองด้วยเอามาเว่าเงี้ยวเงี้ยวอย่างเออพูดสิจะพูดอะไรสิเว่ายังนอนแล้วเออวางสิแล้วนอนแล้วพูดสิเออหาวแน่นอนแม่นบ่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 เอาอันนี้ก็ยังกดดันบ่เลิกอ่ะกดดันบ่เลิกอ่ะสิเข้าเฮียนอ่ะกดดันบ่เลิกอ่ะกดดันบ่เลิกจะเข้าบ้านแล้วกดดันไม่เลิกนั่นล่ะพูดล่ะพูดล่ะเพิ่นสิเปิดประตูเพิ่นสิเอาจมูกน้อยๆเพิ่นเปิดอ่ะบ่มีทางดอกบ่มีทางดอกอันนี้บ่มีทางแน่นอนโอ้ยหกแห้งบ่ได้ทำความสะอาดแมวมันหลายก็หงเถอะพี่น้องดำปื้อใช่พื้นประตูพื้นผนังโอ้บ้านในบ้านยังหก <laughs> บ้านในบ้านยังหก <laughs> โอ้ยเห็นว่าก็ได้เนาะเอาไปลำล่าที่เขาเฮียนนะเด้อสินอนว่าซั่นโอ้ยอยู่นำกันได้เสยตอแลอันนิ้งสมอยู่นำกันได้เสยตอแลเพิ่นตีกันดีๆเด้อพี่น้องอันนิ้งน่ะโตขาวน่ะจอมตีเขาน่ะนิสัยทำเป็นตอแหลอีกแล้วสองหน้าตอแหลเนี่ยเออเอาลำล่าพี่น้องไปฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ